พลาดคลิปนี้ TikTok Shop Creator ไลฟ์สดตะกร้าเหลือง สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนนะครับ แล้วก็เป็นนะครับผู้บริหารร่วมกองถ่ายทำภาพยนตร์ปั้นคุณสู่ดาว TikTok นะครับ วันนี้มีหลาย ๆ ท่านนะครับ เจอปัญหาเรื่องของการถูกลดค่าการมองเห็นลงใช่ไหมครับ โดยเฉพาะสายไลฟ์สดเพื่อขายสินค้านะครับ วันนี้ผมจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนแบบนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของผู้ขายนะครับ เวลาที่คุณขึ้นไลฟ์สดเพื่อขาย คุณจะต้องเลือกหมวดหมู่ที่เป็นเรื่องของการซื้อขายสินค้า เป็นการซื้อสินค้าใช่ไหมครับ มันจะเป็นหมวดหมู่นั้น เสร็จแล้วเนี่ย เวลาคุณขึ้นไลฟ์เนี่ย คุณก็จะต้องเอาสินค้าของคุณนะครับมาปัก นะครับ เพื่อขาย แล้วเวลาที่คุณเอาสินค้ามาลงในตะกร้าเนี่ย คุณจะต้องมีสินค้าอยู่ในตะกร้า แล้วสินค้าอยู่ในตะกร้า คุณจะต้องเอามายกมาชู เพื่อแสดงว่าคุณมีสินค้าให้กับลูกค้าดู อ่า ทีนี้คนที่เป็นครีเอเตอร์แล้วไม่มีสินค้าเป็นของตนเองนะครับ คุณไม่สามารถที่จะยกชูหรืออะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ย เอ ไอ เขาก็มองว่ามองถึงความไม่พร้อมนะครับ พอคุณเข้ามาลูกค้าก็อยากจะซื้อแต่คุณไม่มีตัวอย่างมันเป็นการขายแฝงนั่นเองนะครับ การที่คุณเอาสินค้าของคนอื่นนะครับ มาปักในตะกร้าของคุณเป็นการนำฟีดให้กับร้านค้าเหล่านั้นนะครับ และเป็นการลดค่าการมองเห็นของช่องของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณเอาสินค้าของคนอื่นนะครับ มาปักในตะกร้าของคุณเพื่อขึ้นไลฟ์สด คุณจะถูกลดค่าการมองเห็นลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณจะโดนลดค่าการมองเห็นต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ห้า ครั้ง เมื่อคุณโดนลดการมองเห็นแบบนี้ไปนะครับ ห้า ครั้ง ฟีดคุณก็จะไม่วิ่งเลย และบางครั้งมีโอกาสที่จะโดนยึดตะกร้า ไปด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสายครีเอเตอร์ตรงนี้ลองไปสำรวจช่องของตนเองดู ลองไปวิเคราะห์ช่องของตนเองดูนะครับ อันนี้คือสายครีเอเตอร์ ต่อมาสายสายคนที่เป็นสายให้ความรู้แล้วกัน สายให้ความรู้นะครับ ไม่แนะนำให้คุณเอาตะกร้านะครับ มามาปัก เพราะอะไรคุณขึ้นหัวข้อว่าให้ความรู้ คุณก็มาให้ความรู้ครับ ไม่ได้มาเพื่อขาย เพราะว่าอัลกอริทึมแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเขามองว่าคุณมาให้ความรู้ครับ ไม่ได้มาเพื่อขาย แล้วเวลาที่ เอ ไอ จะนำส่งคนเข้ามาเนี่ย มันก็เหมือนมันไม่ตรงหมวดหมู่ครับ บางทีเขาเขาส่งคนเข้ามาเพื่อจะซื้อสินค้า อ้าว กลายเป็นว่าคุณมัวแต่นั่งสอนนั่งสอนคุณไม่ขายสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นสายอยากขาย คุณไปขายจ๋าเลยนะครับ คุณไปขายจ๋าเลย ไม่ต้องมาให้ความรู้ครับ คุณอยากขายขายเลย อย่างที่บอกครับ ตอนนี้หลายๆคนนะที่ทักมาหาผมบอกว่า เออ พี่ตุ๊กตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนมาขายจ๋านะ โอ้ มีลูกค้าซื้อซื้อต่อเนื่องเลย ซื้อเพิ่มขึ้นเลย ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ เขามีการปรับเปลี่ยนนะครับ เราเอง ก็ต้องปรับเปลี่ยนตามด้วย มันเป็นยุคเป็นสมัยนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เรามีความเชื่อเดิมแบบเดิม เราก็จะใช้ความเชื่อแบบเดิมๆ แบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากนะครับ ไม่ถูกลด ไม่อยากถูกลดค่าการมองเห็นลง คุณลองไปดูครับว่าสินค้าที่คุณไปเอาของเพื่อนมาขายเนี่ย เขามีระบบสมาชิกไหม คุณอาจจะไปดูซิว่า เอ้ย แบรนด์นั้นแบรนด์นี้เนี่ย เราสามารถไปซื้อมาไปสต็อกมาแล้วเราสามารถไลฟ์สดเพื่อขายได้ไหม หรือว่าเราไปขอสินค้าตัวอย่างมาได้ไหมหรือว่าเราไปซื้อสินค้าตัวอย่างมาได้ไหมนะครับแล้วคุณมาเปิดเป็น shop มาเป็น seller ของคุณเองนะครับเพราะอะไรทำไมถึงต้องมาเปิดเป็น seller หรือ shop ของตนเอง อย่างที่ผมบอกไปผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าตอนนี้ TikTok มีมีอ่า feature shop ขึ้นมาที่หน้าแอปใช่ไหมครับนั่นแปลว่าลูกค้าเข้ามาเขาสามารถที่จะเข้าไปซื้อสินค้าผ่าน shop ของ TikTok ได้เลย มุ่งเน้นเรื่องของอะไรครับมุ่งเน้นเรื่องของคนที่เป็นเจ้าของสินค้าหรือเจ้าของแบรนด์นั่นเองนะครับมี flash sale เห็นไหมครับมีคูปองส่วนลด สำคัญตอนนี้นะครับ TikTok เนี่ยนะครับเขากำลังมุ่งเน้นเรื่องของการได้รับรายได้จากการเสียภาษีของร้านค้านั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยได้รับข้อมูลจาก TikTok ใช่ไหมครับที่เขาส่งเข้ามาในข้อความให้คุณเนี่ยนะครับยืนยันตัวตนแบบบัญชีธุรกิจใช่ไหมครับเพื่ออะไรครับเพื่อคุณเองเนี่ยจะยื่นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลบริษัทการจดทะเบียนพาณิชย์เพราะอะไรครับเพราะส่วนใหญ่พวกนี้คุณต้องเสียภาษีนะครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ TikTok เองก็จะมีรายได้จากการเสียภาษีตรงนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการที่จะสร้างร้านค้าเข้ามาในแพลตฟอร์มของเขาได้เยอะเพราะเขามีเป้าหมายใหญ่ที่จะล้มนะครับสองแพลตฟอร์มใหญ่ที่เป็น อีคอมเมิร์ซ เห็นภาพไหมครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบทวิเคราะห์แล้วก็เป็นข้อมูลที่ผมได้มานะครับซึ่งข้อมูลที่มาได้มาได้มานี้นะครับเป็นข้อมูลที่บอกเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ผมมีข้อมูลมาแล้วผมเอามาบอกเพื่อนยังไม่มีข้อมูลไหนนะครับที่ไม่มีมูลเพราะฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างที่ผมเอามาให้เพื่อนฟังมีมูลหมดเพื่อนๆลองเอาไปวิเคราะห์ในช่องของตนเองดูอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมเพราะอะไรครับวันนี้เรารู้เรารู้เราเรียนรู้นะครับแล้วเรารู้ก่อนปรับใช้ก่อน เหมือนที่ผมบอกว่ารู้ทันคู่แข่งนะครับลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งจริงไหมครับเพราะฉะนั้นชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์และติดตามช่องในตุ๊ก Infinity แปดแปด เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวเรื่องนี้ให้อีกนะครับเพื่อนๆติดตามไว้เลย